กราบเรียนท่านประธานที่เคารพท่านรองไพฑูรย์เพชรรัตน์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งที่เคารพ กับผมนายณรงค์ พลันสังเกต ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแม่เปียในนามของคณะกรรมการจัดงาน โครงการค่าย อาเซียนบูรณาการเยาวชนสัมพันธ์ไทยมาเลเซีย ครั้งที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รู้สึกเป็นเกียรติ อย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดค่ายอาเซียนบูรณาการเยาวชนสัมพันธ์ไทยมาเลเซียครั้งที่หนึ่งในวันนี้ แต่ผมค่ายขอรายงานถึงประวัติความเป็นมา วัตถุประสงค์ เป้าหมายของการจัดกิจกรรมครั้งนี้พอสังเขปดังต่อไปนี้ ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบศูนย์อาเซียนของสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษา สงขลาเขตหนึ่ง มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลังจากนั้น โรงเรียนก็ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับอาเซียนศึกษา และการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อสนับสนุนส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการนำโรงเรียนสู่ประชาคมอาเซียน ให้แก่นักเรียนตามหลักสูตรที่ได้กำหนดไว้ นอกจากการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรดังกล่าวแล้วโรงเรียนยังมีกิจกรรม ที่เสริมหลักสูตรเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมประเช่นการจัดค่ายอาเซียนศึกษาในโรงเรียน การจัดมุมอาเซียนศึกษา การจัดจ้าง ชาวต่างประเทศมาสอนภาษาอังกฤษเป็นต้น สำหรับการจัดค่ายอาเซียนบูรณาการเยาวชนสัมพันธ์ไทยมาเลเซียในวันนี้ นับเป็นกิจกรรมดังนี้หนึ่ง เพื่อให้ผู้ที่ เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจและความตระหนักถึงความสำคัญการเป็นสมาชิก ในกลุ่มประชาคมอาเซียน สอง เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้มีทักษะ ทางด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารดีขึ้น สาม เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางด้านวัฒนธรรมศิลปะการแสดงระหว่างประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ในกลุ่มประเทศกลุ่มประเทศอาเซียน การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีนักเรียนเข้าร่วมโครงการจากโรงเรียนต่างๆทั้งประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนวัดแม่เปีย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสงขลาเขตหนึ่งจำนวน สี่สิบ คน สอง โรงเรียนบ้านแม่ทอม สำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสองจำนวนหกคน สาม โรงเรียนบ้านหน้ากวนลังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสองจำนวนสี่คน สี่ โรงเรียนตวนกูอับดุลรามานปุตราจำนวนยี่สิบสองคน ห้า โรงเรียนประดังดูเรียนจำนวน สิบสาม คน หก โรงเรียนฮายีอับดุลรามานโตไกจำนวน ห้า คน เจ็ด โรงเรียน บรรดาบารูเซนตุกจำนวน สิบสาม คน รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสาม คน